หากคุณกำลังมองหาครีมบำรุงผิวหน้าที่ให้ทั้งความกระจ่างใส ลดฝ้ากระจุดด่างดำ ช่วยฟื้นฟูเซลล์ผิวเสื่อมสภาพจากสารเคมีในเครื่องสำอาง แสงแดดและมลพิษทำให้ผิวหน้าบางคล้ำได้ง่าย Deep White Cell Repair ตอบโจทย์ทุกปัญหาผิวของคุณ เนื้อครีมซึมลึกสู่ระดับเซลล์ผิวแก้ปัญหาได้อย่างมีประสิทธิภาพ เห็นผลไวภายใน สี่ สัปดาห์ พิสูจน์ด้วยตัวคุณเองโทร ศูนย์ แปด สี่ หก หนึ่ง สาม สอง สี่ สอง สี่ หรือ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สาม สี่ ห้า ศูนย์ หนึ่ง สาม สาม
พร้อมไหมคะ อ่าริชชี่ล่าสุดเห็นว่าได้ลงละครประกบคู่บอมธนินเป็นไงบ้างเอ่ย
ก็เป็นละครแนวบู๊ค่ะ
ค่ะ
ก็มีแอคชั่นก็มีดราม่าแล้วก็มีความรัก
ถ่ายทำไปถึงไหนแล้วครับตอนนี้
เออ
ก็ถ่ายเกินครึ่งแล้วค่ะใกล้ปิดกล้องแล้ว
เออมันมีกระแสข่าวมาว่าเหมือนแบบเล่นแข่งทั้งคู่เลยเป็นก้อนหินกับต้นไม้อะไรอย่างเงี้ย
ก็มีพี่เอ๋ค่ะเป็นแบบ acting coach ที่ดีมากพี่เขาก็ช่วย train ให้ทั้งคู่เลยค่ะ
ตอนนี้การแสดงดีขึ้นยังคะ
ก็พยายามอยู่ค่ะหนูก็พยายามตั้งใจมากๆแล้วก็พี่เขาก็ช่วยเยอะ
อืม เออ
เรารู้สึกกดดันไหมคะที่เขามีกระแสมาอย่างเงี้ยค่ะ
อืมหนูก็พยายามเต็มที่ค่ะก็แบบพี่เขาก็บอกว่าเดี๋ยวแบบจะช่วยสอนฝึกให้ก็เป็นแบบ acting coach มันจะทำให้เราท้อไหมคะกับสถานการณ์ หนูก็ หนูก็มีแบบคุณแม่คุณพ่อค่ะพี่เอทุกคนก็ให้กำลังใจเยอะค่ะแล้วก็บอกว่าจะพยายามค่ะ
โกรธไหมริชชี่มีข่าวออกมาแรงเหมือนกันเนาะ
ก็ไม่ไม่โกรธค่ะหนูก็เราก็ใหม่ด้วยแล้วก็แบบอะไรที่เขาติหนูก็พยายามปรับปรุงค่ะ
พี่ๆในกองมีช่วยสอนช่วยติวไหมคะ
ช่วยค่ะพี่ๆทุกคนน่ารักมากแล้วก็ช่วยช่วยหนูเยอะมาก
หนักไหมคะสำหรับละครแบบนี้สำหรับเราแล้ว
หนูเป็นนักกีฬาด้วยมั้งคะหนูรู้สึกว่าแบบก็สนุกดีค่ะแบบใหม่อะไรเงี้ยได้ลองแบบได้เรียนมวยเรียนขับรถอะไรใหม่ๆ
หลังจาก
กดดันส่วนนี้บทไหนคะบท love scene หรือเปล่า
<laughs> ยังไงคะช่วยเล่าให้ฟังหน่อยค่ะ
ก็ยากค่ะเหมือนเหมือนในตัวเมษาเขาแบบห่างกับตัวหนูมากอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็เขาโตด้วยมั้งคะพี่เอกก็บอกว่าเหมือนเขาเป็นคนที่แบบมีประสบการณ์ชีวิตมาอะไรมาเยอะ
อืม
เราก็เลยแบบเหมือนก็ต้องพยายามปรับนิดนึงค่ะ
เออมันมีข่าวมาว่าเหมือนเราก็พี่บอมจีบเราอะไรอย่างเงี้ย
ไม่มีเลยค่ะ
เออ
พี่บอมมีมาหยอดหยอดอะไรอย่างนี้ไหมคะ มีมาแบบหยอดหยอดจีบจีบ
คะ ก็ไม่ค่อยมีนะคะเพราะว่าเหมือนหนูพูดน้อยด้วยมั้งคะก็เลยแบบไม่ค่อยได้พูด
เขา
ก็พี่เขาก็แบบเวลาโต้ถามเขาก็จะแบบช่วยพูดสอนบ้างค่ะแต่ว่าก็ไม่ค่อย
อย่าง เอออย่างพี่บอมเขาก็ดูเจ้าชู้อะไรอย่างงี้เรากลัวไหมคะว่าจะมีข่าวกับเขา
ไม่กลัวเลยค่ะเพราะหนูว่าแบบไม่น่ามีแล้วหนูก็
พอละคร on air คิดว่าจะเป็นคู่จิ้นคู่ใหม่ไหมครับ
อืมหนูก็ตั้งใจในแบบบทบาทเต็มที่ค่ะแล้วสมมติว่าออกไปแล้วก็ถ้าคนดูกระแสตอบรับดีก็หนูก็ดีใจค่ะ
อย่างก่อนหน้านี้บอมก็เคยมีข่าวออกมาแบบ เอ่อ ไม่ค่อยโอเคเท่าไร อย่างเงี้ย อาจจะเป็นเพราะเรื่องนี้ด้วยหรือเปล่าที่ทำให้เราแบบไม่ค่อยกล้าเข้าใกล้ หรืออะไรอย่างงี้เปล่าคะ?
เปล่านะคะหนูเป็นคนพูดน้อยอยู่แล้วค่ะแต่ว่าก็พยายามค่ะก็พยายามพูดให้มากขึ้นยิ้มมาก
อืม
ตอนนี้ถ่ายจะจบยังคะ
จะจบแล้วค่ะก็ใกล้เหลือประมาณไม่เกินยี่สิบคิว
อืม กับเรื่องนี้เราคาดหวังยังไงบ้างคะ?
อืมหนูก็พยายามเต็มที่ค่ะเพราะมีแบบพี่เอมีอายุหลายคนเขาให้โอกาสหนูก็อยากตั้งใจมาก
อืม
นิดนึงอ่ะให้คนติดตามหน่อย
ก็ฝากติดตามชมละครเรื่องเสือร้ายสายลับด้วยนะคะ
อ๋อ
เรื่องแรกเนาะเป็นเรื่องแรก
ใช่
เรื่องแรกโอเค
เออ โอเค
เพราะผิวหน้าเป็นความละเอียดอ่อนของผู้หญิงซากุระ แม็กซ์ออร่าเซรั่ม เซรั่มบำรุงผิวหน้าสูตรใหม่ล่าสุด ช่วยผลัดเซลล์ผิวเก่าอันเป็นสาเหตุของหน้าหมองคล้ำ ฝ้ากระจุดด่างดำ ลึกถึงอนูเซลล์ผิวหน้าเพื่อให้เซลล์ผิวกำเนิดใหม่แข็งแรง นุ่ม รูขุมขนกระชับ ลดเลือนริ้วรอยให้ตื้นขึ้นและเรียบเนียน พร้อมกลิ่นหอมซากุระอ่อนๆ ผิวหน้ากลับมาสดใสอีกครั้งอย่างเป็นธรรมชาติ พิสูจน์ด้วยตัวคุณเองโทร ศูนย์ แปด สี่ หก หนึ่ง สาม สอง สี่ สอง สี่